เรื่องเล่าย้อนหลัง TKG สนับสนุนโดย บริษัท เพย์พอยท์ เซอร์วิส บริการขนส่งธุรกิจรวม ไปรษณีย์ไทย ราคาถูก ครบจบในที่เดียว มาฟังเรื่องราวโกหกกันก่อน เชิญค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนในกลุ่มของ ข้าวโอ๊ต
ข้าวโอ๊ตมาอีกแล้ว
เพื่อนสาวทั้งชีวิตเนี่ยจะมีเพื่อนที่สนิทแบบว่าคือมองตาเดียวรู้เรื่องแค่อีโก้กับอีข้าวโอ๊ต
อืม
<laughs> จะรู้จักกันแค่นี้
อืม ค่ะ
ด้วยความที่คราวนี้ไอโอ๊ตอ่ะมันก็จะเล่าว่า มันแนะนำลูกดวงอีกดีกว่าก็คือแนะนำเพื่อนนั่นแหละด้วยความที่แบบว่าเราก็รู้จักน้องเขาอยู่แล้วน้องเขาจะเป็นเพื่อนกลุ่มพิตตี้กลุ่ม MC ในกลุ่มเดียวกับข้าวโอ๊ต
อ่า
ด้วยความที่ อยู่ๆโยก็โทรมาบอกเอ้ยพี่หยกหนูรบกวนพี่หน่อย พี่โอ๊ตบอกว่าพี่หยกเปิดไพ่ได้ จริงป่ะก็บอกเปิดได้
อืม
ทำไมหนูไม่รู้เลยล่ะโอ้บอกเอากูไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไง <laughs> ก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไงมันก็แบบว่าบอกพี่ลองดูให้หนูหน่อยได้ป่ะแล้วนางก็บอกว่าอ่ะเราก็เปิดไพ่10ใบพื้นฐานอะไรปกติเพิ่มเต็มที่2ใบก็ไพ่10
ค่ะ
2ใบเสร็จจบปุ๊บเราตอบไป นางก็บอกว่า พี่ถ้าหนูให้พี่ลองดู วันเดือนปีเกิดอันเนี้ย พี่ดูให้หนูได้ป่ะเราก็ดูไล่มาเราก็ถามไปคำนึงเลยว่าอันนี้ลูกมึงเหรอ
อืม
มันบอกว่าอืมใช่ ก็บอก ก็เลี้ยงดีๆเนาะ เป็นประเภทเดียวกับ
อืม
อีแค่แอคชั่นเลยเนี่ย
อ๋อเห็นผี
อ่า
อ่า
เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเห็นไม่เห็นแต่คือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีของติดตัวมา
ค่ะ
ด้วยตัวพื้นดวงเขาเป็นอย่างนั้นเป็นเด็กที่มีของติดตัวมา
ค่ะ
นั่นแหละ นางก็เลยเล่าให้ฟังว่า ด้วยความที่ย้อนไปประมาณเมื่อ9 ปีที่แล้ว นางก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้าง strong เป็น working woman คนหนึ่งไม่มีแฟน
อืม
แล้วก็คือก็จะเป็นคนกินเที่ยวดื่มเต็มที่
ค่ะ
ด้วยความที่ในกลุ่มก็จะเป็นสามสาวสวยสุดและตัวท็อปของกลุ่มละก็จะมีข้าวโอ๊ต
อืม
ข้าวโอ๊ตเนี่ยพอมี action แล้วเนี่ยก็ยังเที่ยวนะแต่ว่าคือจะไม่ได้แบบว่า เรื่อยเปื่อยไม่ได้เที่ยวแบบว่าแหกไปกับเพื่อนอะไรขนาดนั้น นั่นแหละนางก็ถึงเวลานางก็จะกลับก่อนก็จะมีโยกับเก๋เนี่ยสองคนเนี่ยที่แบบว่าถือว่าสวยไล่ลงมา ไอ้เจ้าโยเนี่ย ด้วยความที่ตัวเองรักชีวิตโสดมากห่วงความโสดมาก นางก็บอกว่า เฮ้ย พอคิดว่าถ้าเกิดว่าเจอ ใครชนอย่างเงี้ยแล้วถ้าถูกใจอ่ะนางจะชนด้วย
อืม
แต่เก๋เนี่ยจะบุคลิกอีกแบบหนึ่งเลยเป็นสาวปาร์ตี้
อืม
ชนทุกช็อตเก็บทุกแต้ม
อืม
คราวนี้ด้วยความว่าวันนั้นชนกันเสร็จปุ๊บบังเอิญว่าเจอผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งไอโยอ่ะมันสังเกตแล้วว่า กูมาทุกรอบแบบกูจะเจออีตาเนี่ยและอีตาเนี่ยไม่สุงสิงกับใครด้วยนะมานั่งคนเดียวนิ่งๆเบาๆไร้ๆเขาก็เหมือนว่ามองไอโยอ่ะมองกันไปมองกันมาหลายๆรอบเสร็จปุ๊บคราวนี้เขาเริ่มยกแก้ว
อืม อืม
ไอโยก็ยกแก้วเขาก็เลยว่าขออนุญาตมาชนด้วยชนด้วยเสร็จปุ๊บนั่งคุยคุยไปคุยมาเสร็จปุ๊บเหมือนเคมีมันตรงกัน
ค่ะ
ดูจากเป็นผู้ชายที่เรียบร้อยดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
อืม
เรียบๆธรรมดา แต่พอคุยแล้วมันก็ไม่ได้ธรรมดานะก็ดูเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ดูแบบว่าเขาเรียกคบพอสมควร
อืม
ก็เลยไอโยก็เลยตัดสินใจอ่ะ ปะสักหนึ่งแมตช์
อืม
พอเสร็จไปหนึ่งแมตช์เสร็จปุ๊บซึ่งยังไม่ได้ คือกฎของไอโยอ่ะคือถ้าเกิดว่าไม่ถึง3 เดือนก็จะไม่แลกชื่อไม่บอกชื่อไม่บอกเบอร์โทร สะดวกเจอตอนไหนถ้ามาเจอก็ถือว่าเป็นดวง อ่ะ มันเจอกันอยู่อย่างเงี้ย3 เดือนจนกระทั่งแบบ แล้วไอโยมันก็ไม่ได้ไปไหนกับใครคือพอรู้สึกว่ามันแมทกับอันนี้แล้วอ่ะ
อืม
มันก็คือ หยุดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะแต่ไม่ได้มีสถานะแฟนไม่ใช่
ค่ะ
friend with benefit แค่ยังเป็นคู่ขาอยู่ พอเริ่มเดือนที่3เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะไปกันต่อได้ในฐานะของ
ค่ะ อืม
friend with benefit มันก็เลยคุยรันกันไปก็ได้ชื่อมาเบอร์โทรแต่ไม่ได้เป็นลักษณะของแฟน แต่ตัวพี่เขาก็จะแบบว่าเหมือนทักมาหนูกินข้าวยังนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ได้ชวนเที่ยวนอกรอบเลยนะไอโยก็จะแค่บอกว่าเนี่ยคืนนี้เดี๋ยวหนูไปเที่ยว
อืม
โอเคเดี๋ยวพี่ตามไปค่ะ จนกระทั่งครบ6 เดือน สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไอโยรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงของตัวเองคือ เมนไม่มา
อ่า
เริ่มปรึกษาเขาโอละโอ๊ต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 มึง เมนกูไม่มา โอ๊ตบอกมึงตรวจยัง คืน2 ขีดเปล่า ยังเลยมึง หรือมึงเครียดหรืออะไรหรือยังไง มันก็บอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะช่วงนี้กูก็รับงานเยอะเหมือนกัน ไหนจะงานแบบว่าคลินิกคือเป็น
อืม
MC คลินิกไหนจะมอเตอร์โชว์นู่นนั่นนี่ กูไม่แน่ใจว่ะไอ้เก๋ก็บอกว่า
อืม
มึง เอางี้ไปตรวจถ้าเกิดว่ามันแจ็คพอตขึ้นมามึงโอเคไหมล่ะ ก็บอกว่าไอโยบอกว่า กูอ่ะไม่ได้ซีเรียส เพราะถ้าผู้ชายไม่เลี้ยงกูเลี้ยงดูตัวเองได้กูเลี้ยงลูกกูได้กูโอเค นะไอโอ๊ตก็เลยว่าอาสาเดี๋ยวพาไปเป็นเพื่อนปรากฏตรวจแจ็คพอต
อืม
ท้องได้4 เดือน
โอ้
แต่ท้องสาวอ่ะมันไม่ออกไง
อ่า
แต่มันดูว่ามันสวยขึ้นมันดูมีน้ำมีนวลขึ้นมันดูผ่องขึ้น
อืม
จนกระทั่งแบบว่าพอรู้เสร็จปุ๊บมันก็ ไลน์หาที่ศุกร์นี้ไปป่ะ ก็บอกว่าบอกหนูไปหรือเปล่าล่ะก็บอกค่ะเดี๋ยวหนูขอคุยอะไรด้วยหน่อยก็พอไปถึงเสร็จปุ๊บก็ดิ้งกันอะไรปกติเสร็จปุ๊บก่อนจะไปกันก่อนจะไปต่อ
อืม
มันก็บอกว่า พี่ หนูไม่ได้อะไรนะพี่ก็รู้ใช่ป่ะว่าตลอดเวลา6 เดือนอะ เราก็จะนัดกันอย่างเงี้ยตลอดหนูก็จะมีแค่พี่คนเดียวตลอดเนาะ เพราะมันไม่ได้เป็นสถานะแฟนเข้าใจไหม
อืมอืม
แล้วมันก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ไปวอกแวกที่ไหนเพราะเขาก็เหมือนรายงานตัวกับไอโยตลอดอะ
อืม
แต่ไอโยเป็นคนไม่ค่อยสนใจไง มันก็เลยบอกว่าบอกหนูเมนไม่มา4 เดือน
อืม
เขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วแบบ โยแน่ใจเหรอก็บอก ก็ไปตรวจมาแล้วก็ท้อง เขาก็นิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า โยแต่งกับพี่ป่ะล่ะ
เออ
ไอโยก็ช็อกเลยบอกว่าเฮ้ย คือมันตั้งคำมันมีคำตอบในใจแล้วว่าถ้ายังไงสัก 90% เขาบอกว่าเซโนแน่นอน
อืม
แต่ปรากฏว่าดันเป็นผู้ชาย 10% นั้นที่เขาจะรับผิดชอบ
เออ
ไอโยก็นิ่งๆไปสักพักหนึ่งพี่ยังไม่รู้จักนิสัยหนูเลยนะไม่เป็นไรเรามาเรียนรู้กันได้พี่โอเค
อืม
ก็เริ่มย้ายมาอยู่ด้วยกันในเดือนนั้น พอย้ายมาอยู่ด้วยกันเสร็จปุ๊บพอเข้าเดือนที่2ก็เริ่มเรียนรู้กันมากขึ้น เขาก็ทำเหมือนเป็นแฟนเลยแต่ไอโยมันไม่ชินเพราะมันอยู่คนเดียวมาโดยตลอด
อืม
ซึ่งตัวพี่เขาก็จะบอกว่าเนี่ยหนูอ่ะไม่ต้องทำงานก็ได้นะ พี่ดูแลหนูได้หนู
อืม
ดูแลลูกของเราดีกว่าไหมดูแลบ้านช่องดีกว่าไหมงานจะรับพี่ไม่ว่าแต่ว่าคือ พี่ก็ไม่ได้อยากให้ทำเพราะพี่ดูแลหนูได้เดี๋ยวเวลาตื่นมาเสร็จปุ๊บแทนที่ชนีโยจะต้องเตรียมกับโค้งกับข้าว ไว้ให้ผู้ชาย
อืม อืม
โนผู้ชายตื่นเช้าออกกำลังกายเสร็จเตรียมเบรคฟาสต์วางอีโยมีหน้าที่ตื่นมากิน
อุ้ยสบายเออ
ก่อนไปก็จุ๊บเมงหนึ่งทีที่ไปแล้วนะคะพี่รักโยนะ เหมือนเป็นผู้ชายออกจากนิยายมา
อืม
จนกระทั่งว่าเข้าเดือนที่3ก็เลยจัดงานแต่งเล็กๆ แล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะ แล้วก็จดทะเบียนกันเขาก็ให้ความมั่นใจกับไอโยทุกอย่างอ่ะ
อืม เออ
จนไอโยมารู้ทีหลังว่าหู ผัวกูรวยมากกูเหมือนเป็นหนูตกถังข้าวสาร
เออ
จนกระทั่งว่ารันไปจนไอโยมันคลอด เขาก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยซึ่งเป็นผู้ชายที่บอกว่าใช้ชีวิตเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายอยากไปไหนคือไม่ขัดโยนะ เจ้าจะถามโยแล้วโยมันก็เป็นคนสไตล์นี้เหมือนกันไม่ได้ติดแบรนด์ไม่ได้ติดอะไรแต่คืออยู่ได้กินง่ายอยู่เรื่อยๆชิลๆอยากไปไหนก็ไปแต่แค่ไม่ได้เป็นคนหวือหวากลายเป็นว่าแฟนเขาเป็นคนโรแมนติกมากกว่าเป็นคนหวานมากกว่า
อืม
พูดค้าขากับโยตลอดแล้วมันเป็นกิจวัตรเลยคือตื่นขึ้นมาจะไปทำงานจุ๊บเหม่งหนึ่งทีพี่ไปทำงานก่อนนะคะพี่รักหนูนะก่อนกลับบ้านหนูจะกินอะไรคะ เนี่ยพี่ใกล้ถึงแล้วพี่รักหนูนะคะเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
อืมสามีแห่งชาติเลยนี่
แต่โยมันไม่อิน feel นั้นไงเพราะว่า มันติดอยู่ในหัวตรงที่ว่ากูเจอกับเขาอ่ะมันคือ one night stand
อืม
มัน run มาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะมันยังคิดว่ามันฝันไปอยู่
อืม
มันก็จะมีติ่งว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิดนอกลู่นอกทางล่ะ แล้วกูจะอยู่ยังไงวะถ้ากูเผลอรักเขาไปจริงๆมันก็จะมีกรรมการก้ำกึ่งอยู่ว่ากูรักเขาจริงๆหรือเปล่าวะ
อืม อืม
มาโดยตลอดจนกระทั่งคลอดลูกออกมา ก็เลยให้ชื่อน้องเปอร์
อืม
ซึ่ง โยก็จะบอกเลยบอกพี่หนูพูดตรงๆนะ ไม่เปิดอู่แล้วนะแต่หนูก็ไม่ทำหมันนะแต่หนูไม่เปิดอู่แล้วอะ
อ่า
ไม่ไหวอะมันบอกว่ามันไม่ไหว ทางฝั่งผู้ชายก็บอกว่าโอเคเพราะได้ลูกชายด้วยก็โอเคไม่เป็นไรแล้วแต่โยเลยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้พี่ไม่บังคับ
ค่ะ
ไอ้เจ้าโยก็ดูแลน้องเปอร์มาอย่างเงี้ยมาโดยตลอดจนน้องเปอร์เริ่มพูดคุยได้เริ่มโตแล้วคราวนี้ก็ส่งเนสเซอรี่ในช่วงเวลาในช่วงอายุ4
อืม
ขวบ พอส่งเนสเซอรี่ไปคือเนสเซอรี่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นการแบบว่าเหมือนเป็นสมุดบันทึกเนอะแล้วก็จะรายงานลงกลุ่มแล้วก็รายงานคุณแม่แต่ละคนแต่ละคนว่าวันนี้น้องมามีกิจกรรมอะไรบ้างนอนกี่ชั่วโมง blah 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 ในรายงานใน report อะก็จะบอกว่าเอ้ยน้องเปอร์ก็เป็นเด็กค่อนข้างร่าเริง เป็นเด็กที่เข้ากับคนง่ายแต่สิ่งที่นันน่าแปลกคือมันเป็นบุคลิกที่ค่อนข้างชัดคือ น้องเปอร์ เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ซนเหมือนเด็กคนอื่นในทางกลับกันมันก็ไม่ได้เรียบร้อยหรอกแต่เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวของตัวเองพอสมควร
อืม
อย่างเช่น1 ชั่วโมงเนี่ยเขาปล่อยให้ทำกิจกรรมหรือเล่นกับเพื่อน เปอร์จะเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงและอีกครึ่งชั่วโมงเปอร์จะเอาแค่ตุ๊กตาที่ตัวเองชอบอะ เอาไปแล้วก็จะปีกไปเลยนะแล้วก็จะเข้ามุม
อืม อืม
แล้วก็เล่นคนเดียวเหมือนเล่นกับเพื่อนในจินตนาการ
ค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าแบบว่ามันคงเป็นช่วงวัยแหละที่เด็กแบบว่าชอบเล่นชอบมีเพื่อนในจินตนาการบางทีคุยกับเพื่อนเพื่อนก็จะมีเพื่อนในจินตนาการของเขาเนี่ยเขาคงไม่เข้าใจกับเราหรอก แต่พฤติกรรมเปอร์มันนับวันนับวันมันยิ่งชัดขึ้นคือเปอร์เป็นพูดง่ายๆเลยเหมือนเปอร์เป็นเด็ก introvert
อืม
เพราะพออยู่ที่บ้านก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน คือสามารถเอาเปอร์ไปจิ้มไว้ตรงไหนมีของเล่นให้กับเปอร์เปอร์อยู่ได้เปอร์ไม่วิ่งไปไหนด้วย
อืม
แค่หิวเดี๋ยวเปอร์ก็จะมาบอกเองว่าเปอร์หิวหรืออะไรก็ว่าไป
อืม
แต่พอนับวันนับวันอ่ะเปอร์ก็จะ ชอบทักอะไรแปลกๆจนกระทั่งว่าสักประมาณ5
อืม
ขวบเนี่ย ด้วยกิจการส่วนตัวของสามีไอโยก็ดีขึ้นแล้วงานประจำของสามีไอโยคือทำงานสองที่เนาะ
อืม
ตำแหน่งงานก็รุ่ง งานส่วนตัวเขาเรียกธุรกิจส่วนตัวก็ดีขึ้นมันเลยก็ทำให้แบบว่า
อืม
ทางแฟนไอโยก็เลยบอกว่าเอ้ยโย พี่ว่าพี่อยากขยับขยายบ้านพี่ดูบ้านไว้แล้วหนูโอเคไหม
อืม
พอโยบอกว่าแล้วแต่พี่เลยยังไงก็ได้หนูไม่ซีเรียส แต่มันก็บอกว่าหลังนี้ก็ยังอยู่ได้อยู่นะ แฟนมันก็เริ่มตะล่อมแล้วบอกว่าแต่พี่อยากได้อีกคนนึงโยโอเคไหมโยมันบอกว่า จากที่มันอยู่มา5 ปีดูแลลูกอย่างเดียวมันบอกไม่ได้ซีเรียสบอกในเมื่อเขาดูแลเราดี ก็ลองดูพี่ก็ถ้าเกิดว่าติดหนูก็ปล่อยอ่ะหนูก็ปล่อยให้มีนั่นแหละไม่ได้ขัดขวางอะไรหรอก ก็รันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันย้ายไปอยู่ที่บ้านใหม่
อืม
คราวนี้เปอร์มันเริ่มโตขึ้นแล้วมันค่อนข้างชัดเจนตรงที่ว่าเปอร์สามารถดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งเขาก็เลยแยกห้อง
อืม
แต่ใน1 week เนี่ยมันก็จะมีการที่ว่าเปอร์จะตื่นขึ้นมาแล้วก็จะมาเคาะห้องแล้วก็แม่ครับแม่ครับ ไอ้เจ้าโยตื่นมาก็งงเงียมาเปอร์จะเข้าห้องน้ำเหรอคะไม่ครับเปอร์มาขอนอนด้วยอ้าวทำไมล่ะ พระหัวโตมายืนอยู่หน้าระเบียงเปอร์อีกแล้ว
พระหัวโต
พระหัวโต
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
แม่โยงงอีพระหัวโตมันเป็นยังไงวะไอ้เปอร์ก็จะมันก็จะมีสมุดของมันมันก็จะวาดของมัน
ค่ะ
แต่หน้าระเบียงเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าหน้าระเบียงลูกไม่มีนะคะแต่มายืนลงระเบียงยังไงวะ
คือห้องลูกไม่มีระเบียง
ระเบียง
อ๋อ ค่ะ
วันดีคืนดีก็มาใหม่ก็พี่คอยาวมาเอาหัวโขก หน้าต่างชวนเปอร์คุยอีกแล้วครับเปอร์ไม่ได้นอน
โอ้ตายแล้ว
แต่สิ่งที่เปอร์มันเล่าอ่ะมันพูดอ่ะ มันไม่เหมือนเด็กคนอื่นถ้าเด็กคนอื่นแม่เขาก็จะบอกว่าบอกเปอร์ทำไมเปอร์เป็นเด็กโกหกอย่างนี้ทำไมเปอร์นั่นเปอร์นี่เด็กมันก็จะมีอีโก้ของมันเนอะมันก็จะ เฮ้ยแม่ต้องฟังหนูสิแม่ต้องเชื่อหนูสิเนี่ยหนูเจอจริงๆนะแต่โก้แต่ไอ้เปอร์มันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืม
ไอ้เปอร์มันพูดเสร็จอ่ะแล้วมันก็จบ
อืม
แต่ตัวละครนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวละครประจำที่มันเจอ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้แบบว่า พอพูดบ่อยๆเข้ามันเลยทำให้แบบว่าไอโยอ่ะเริ่มไปคุยกับแม่ตัวเองว่าเนี่ยลูกบอกอย่างนี้แล้วก็เอาสมุดให้ดูนู่นนั่นนี่ ตอนแรกแม่ผัวกับแม่ตัวเองก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ก็คิดว่าเด็กมันน่าจะมีแม่ซื้อคุยกับแม่ซื้อคนในจินตนาการเพื่อนนู่นนี่นั่น
อืม
แต่พอว่าวันที่อยู่กับย่าบ้างอยู่กับยายบ้าง เปอร์ดันทักอะไรแปลกๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่เปอร์ยังไม่เกิดอย่างเช่นแบบว่าพวกเด็กจมน้ำแถวบ้านนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้แบบว่า แม่โยหรือว่าแม่สามีโยก็จะทักบอกว่าโยบ้านหลังใหม่อ่ะ มีศาลเจ้าที่ยังมีศาลเจ้าที่เจ้าทางยังมีศาลตายายยัง
อืม
ไอโยก็บอกว่ากะหมู่บ้านอ่ะมันมีอยู่แล้วศาลกลางอ่ะกลางหมู่บ้านอ่ะมันมีอยู่แล้ว ไอ้ทางแม่เขาบอกว่าบอกแต่ไอ้เปิ้มทักอย่างเงี้ยบางทีเชื่อไว้สักหน่อยก็ดีนะ
อืม
จนกระทั่งติดต่อพราหมณ์ได้ก็เลยคิดว่าก็ลองคุยกับสามีสามีก็ไม่ได้ติดอะไรก็ว่าถ้ามาตั้งก็ตั้งก็ถ้าแม่เราสบายใจก็โอเค เสร็จปุ๊บก่อนที่พราหมณ์ติดต่อพราหมณ์ได้ก่อนพราหมณ์จะมาตั้งศาลตายายศาลเจ้าที่
อืม
ไอ้เปอร์วิ่งไปเสร็จแล้วก็ชี้ปุ๊บตรงเนี้ยเป็นที่อยู่ของตาของยายแต่ตายายไหนไม่รู้
อ๋อ ชี้บอกตำแหน่งเลย
หลังจากนั้นพราหมณ์มาดูเสร็จปุ๊บชี้จุดเดียวกับไอ้เปอร์
อ้าว อืม
เขาก็เลยตั้งจุดตรงนั้นแล้วหลังจากนั้นมันไม่ใช่แค่ศาลเดียว ศาลตายายมาศาลเจ้าที่มาศาลพระพรหมมาไปเสร็จในบ้านมี3ศาล
อ้าว
และเป็นจุดที่เปอร์ชี้หมดเลย
ค่ะ อุ้ย
มันก็เลยทำให้ว่าเพื่อนในจินตนาการอีสองตัวหลักคืออีพี่คอยาวกับอีพระหัวโตไม่อยู่
อ้าว
เปอร์ไม่พูดถึงเลย
เข้าไปเลยหลังจากที่ตั้งศาลนี้เออ
ไปเลย ใช่แต่ว่ามีเพื่อนใหม่มา เป็นตากับยาย กับพี่นางรำ
อ่า ค่ะ
วันดีคืนดีก็บอกเนี่ยตาผมเห็นตาเดินทั่วบ้านเลยเห็นยายเดินทั่วบ้านเลย เห็นพี่นางรำมายืนรำอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย
อืม ก็ยังดี
แต่ที่มันน่ากลัวกว่านั้นอ่ะคือ วันที่ไอ้เปิ้มอยู่บ้านเล่นอยู่บ้านอย่างเงี้ย ไอ้เปิ้มจะชอบวิ่งไปอยู่หน้าต่างแล้วก็คือจะเหมือนว่าแอบมองเปิดม่านแล้วก็แอบมอง
อ่ะค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วก็ปิดบ้าน แล้วก็วิ่งเข้าครัวไปหาโย
อ่า
แม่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  ขี้ผู้หญิงคอพับ ยืนอยู่หน้าบ้านมาขอข้าวกินอีกแล้ว
อุ้ย
ไอโยก็บอกว่าคือมันฟังอย่างเงี้ยทุกวีคอะทุกเสาร์อาทิตย์อะ
ค่ะ
มันก็เลยเดินเปิดประตูออกไปแล้วก็เปอร์หนูจะเป็นเด็กโกหกอย่างนี้ไม่ได้นะลูกพี่แม่ไม่เห็นเลยไหนอะพี่ผู้หญิงคอพับไอเปอร์ก็ชี้นั่นไงยืนอยู่ข้างหน้าอยู่อะตาเขายืนกันให้อยู่
อืม
แม่มันก็บอกหัวเสียทำไมเปอร์ต้องเป็นเด็กโกหกอย่างนี้แต่ไอเปอร์มันพูดเสร็จแล้วมันก็เดินเข้าบ้านมันไม่พูดต่อไง มันรันไปอย่างเงี้ยจนกระทั่งบอกว่าเปอร์มันเริ่ม6 ขวบ
อืม
คราวเนี้ย ด้วยความที่ว่า โยมันไม่ได้ตัดเพื่อนออกจากชีวิตหรอกแต่แค่ตัวเองต้องดูแลลูกต้องดูแลบ้านมันก็เลยไม่อยากจะออกไปเที่ยวไหน เวลามันไปช้อปปิ้งกับเพื่อนๆอ่ะมันก็จะเอาลูกอ่ะไปฝากแม่ตัวเองหรือไม่ก็ย่าตัวเอง
อืม อืม
ให้เขามาช่วยเลี้ยงแล้วตัวเองก็จะไป enjoy กับเพื่อนแต่ไม่เที่ยวกลางคืนแค่นั้นเอง
ค่ะ
แต่การพูดคุยกับเพื่อนเปิดคอกันทุกวันเหมือนพวกเราเมาส์กันทุกวันเมาส์ฉ่ำกันทุกวันอ่ะเสร็จ
อืม
คราวนี้ก็บอกว่าเปิดบ้านเพื่อนๆให้มาบ้าน พอลูกเริ่มโตแล้วน่าจะรู้เรื่องแล้ว ไอ้เจ้าเก๋มาก่อนอุ้ยบอกว่าคือเปอร์หลงหลานเลยหลานหล่อหลานฉลาดหอมซ้ายหอมขวาไอโอ๊ตก็พาแอคชั่นมา
อืม
มันก็นั่งวาดรูปแบบแอคชั่นไอแอคชั่นอ่านภาษาไอเปอร์ออกหมด
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวแอคชั่นก็ขยิบ เขย่าไอโอ๊ตแม่แม่แม่ น้องเปอร์เห็นเหมือนเปอร์น้องเปอร์เห็นเหมือนแอคชั่นเลย
โอ้ยเอ็นดู
ไอโอ๊ตมองหน้าเสร็จปุ๊บแอคชั่นหยุด
อืม
อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งด่วนสรุป
อืม
เดี๋ยว นั่นแหละเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้คุยอะไรกับโยนะจนกระทั่งแยกเตรียมแยกกันกลับ ไอ้เจ้าเก๋อะหลงหลานมากกอดซ้ายกอดขวาหอมแล้วหอมอีกหอมอยู่นะแล้วบอกว่าไอ้เปอร์ก็ถามว่าไอ้เปอร์ก็พูดว่าป้าเก๋ครับป้าเก๋ครับป้าเก๋มาหาเปอร์บ่อยๆนะ ไอ้เก๋ก็บอกป้าสวยใช่ไหมล่ะอยากให้เปอร์มาหาอยากให้มาหาเปอร์บ่อยๆหอมแล้วหอมอีกเปล่าครับเดี๋ยวป้าเก๋ก็อยู่กับเปอร์ไม่นานแล้ว
อุ้ยตายแล้ว
คราวนั้นแหละวงแตกเลยทุกคนฮือ
อุ้ย
โยนี่หน้าเสียเลยบอกอุ๊ยเปอร์ทำไมเปอร์พูดอย่างนี้ลูกแบบจะตีลูกก็ไม่ใช่เพราะไม่เคยตีลูกจะเอ็ดลูกก็ไม่ได้
อืม
อายเพื่อน
อ่า
ไอ้เก๋ก็หน้าซีดเลยหน้าเสียเลยบอกไม่เป็นไรหรอกมึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็บอกกอดหอมซ้ายหอมขวาเสร็จหลังจากนั้น3 เดือนเริ่มติดต่อไอ้เก๋ไม่ได้ไอ้เก๋ก็จะบอกว่าติดงานตลอดก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าพวกมอเตอร์โชว์อะไรอย่างนี้
อ่า
งานก็เยอะโอเคไม่เป็นไรเพื่อนอยากพักผ่อนเนาะอะไรอย่างนี้ แต่คราวเนี้ย มันทิ้งช่วงนานไปเพราะหลังจาก3 เดือนเสร็จปุ๊บนับไปอีก3 เดือนเป็น6 เดือนละ
ค่ะ
นึกขึ้นได้ชิบหายเพื่อนกูหาย
อ่า
เฮ้ยเก๋เป็นไงบ้างวะ โทรหารอบแรก ไอ้เก๋ไม่รับสาย
ค่ะ
รอบที่2เสร็จปุ๊บ ไอ้เก๋ปิดกล้อง
อืม
ว่าไงมึงเหมือนแค้นเสียงขึ้นมาเค้นเสียงออกมาเลย เฮ้ยมึงเป็นไงมั่งเนี่ยบอกกูหูกูไม่ได้คุยกับมึงนานมากกูก็ลืมไปแล้วกูคิดว่ามึงติดแบบว่างานนู่นงานนี่ มันก็งานเยอะนั่นแหละแต่คุยไปคุยมามันเหมือนว่าเสียงไอ้เก๋มันเลื่อมแหบๆเฮ้ยมึงโอเคไหมเนี่ยมึงไหวปะวะ คุยไปคุยมาไอ้เก๋มันรู้สึกมันเริ่มไม่ไหวมันบอกว่าถ้ากูพูดอะไรไปมึงอย่าร้องไห้มึงอย่าโวยวายมึงอย่าอะไรนะ
อืม
กูไม่ได้ทำงานมาเกือบ6 เดือนแล้วมึง
ค่ะ
อ้าวแล้วมึงทำอะไรอ่ะ กูอยู่โรงพยาบาล
อ่า
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงบอกกูดิ แล้วไอ้เก๋ก็เปิดกล้อง จากผู้หญิงสวยๆอ่ะเป็นผู้หญิงที่ว่า ผิวติดกระดูกผมร่วงหมดคือทำคีโม ก็หลังจากนั้นกูรู้สึกว่าเฮ้ยกูลองมันตังหงิดใจกูเลยไปตรวจ
ค่ะ
เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้าย
อ่าค่ะ
นั่นแหละ ไอโยแบบโอ้โหเท่านั้นแหละร้องห่มร้องไห้เก๋ทำไมมึงไม่บอกกูเลยทำไมมึงถึงแบบว่าแบกไว้คนเดียวอย่างนี้เราเพื่อนกันไม่ใช่หรอวะบ้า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 เสร็จปุ๊บ สักพักหนึ่งได้ยินเสียงกกแกกในครัวอันนี้ก็เลยหันฟับไปเห็นไอ้เปอร์ เดินเปิดตู้เย็นอยู่เดี๋ยวด้วยแสงอะแสงจากตู้เย็นมันกระทบไอ้เปอร์
อืมอืม
ไอโยก็บอกว่าเปอร์มาทำอะไรลูกมาเอาน้ำครับ เดี๋ยวก็เพ่งขยี้ตาอีกทีนึงเก๋เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำไมไม่บอกแม่ล่ะก็บอกไม่เป็นไรครับแล้วก็ ถืออยู่ที่ใต้ตู้เย็นอย่างเงี้ย ที่โยมันขยี้หลายๆรอบอ่ะเพราะมันเห็นหน้าไอ้เปอร์สองคนมันซ้อนกัน
อืมค่ะ
แล้วบอกว่าไอ้เปอร์ก็ปิดตู้เย็นแล้วก็บอกว่าแม่ครับแม่ครับ พ่อจะไม่อยู่กับเราแล้วนะ
โอ้โหย
เท่านั้นแหละในสายเพื่อนกูก็จะตายนี่ลูกกูมันแช่งผัวกูอีกอย่างวะ
โอ้
เปอร์หยุดเดี๋ยวนี้ทำไมเปอร์เป็นเด็กโกหกอย่างนี้อ่ะทำไมต้องพูดอย่างนี้ล่ะเนี่ยเห็นไหมป้าเก๋เขาไม่สบาย เก๋เดี๋ยวกูจัดการลูกกูก่อนเดี๋ยวกูรีบไปหามึงวางสายเก๋ปุ๊บจะเดินไปทำโทษไอ้เปอร์จะวันนี้ยังไงกูต้องฟาดแน่นอนจะนี่ปุ๊บ
อืม อืม
ไอ้เปอร์หายไปจากครัว
ฮะหายวับเหรอ
หายว้าวเลยแบบไอ้เก๋แบบไอ้โยแบบ มันไปไหนวะ แล้วคือสักพักหนึ่งได้ยินเสียงกอแกกอแกคิดว่าไอ้เปอร์มันเดินขึ้น
อืม
ไอ้เจ้านี่ก็ไอ้โยก็บอกว่าเนี่ยต้องคุยกับลูกให้รู้เรื่องแล้วทำไมเป็นเด็กอย่างนี้อดทนมานานและคุยเรื่องอย่างเงี้ยมันไม่โอเคนะเรื่องเป็นๆตายๆอย่างเงี้ยก็จะเดินไปที่บันไดปรากฏว่าได้ยินเสียงเดินบันไดเดินลงบันไดมาพอดีแล้วกับเสียง
อืม
สะอื้นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ขยี้ตามาเดินมาเสร็จปุ๊บไอ้เปอร์โผล่มาหัวบันไดปุ๊บ เปอร์ทำไมหนูเป็นเด็กโกหกอย่างนี้ไอ้เปอร์สะอื้นสะอื้นมา
อ่า
แม่แม่พ่อไม่อยู่กับเราแล้วนะพ่อไม่อยู่กับเราแล้วนะร้องห่มร้องไห้อ่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนเป็นคนละบุคลิกกันเลยกับที่อยู่หน้าตู้เย็นอ่ะ
ค่ะ
เจ้าโยก็คือสติแตกเลยบอกว่าโอ้โหทำไมอีกแล้วนะก็เลยกระชากลูกมันก็ฟาดเลยคราวนี้คือการตีลูกครั้งแรกแล้วพูดไปก็บอกว่าบอก
โอ้ ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นเด็กโกหกอย่างนี้ทำไมต้องพูดโกหกอย่างนี้แม่ไม่ไหวกับหนูแล้วนะ พ่อโทรมาหาแม่ก่อนที่แม่จะคุยกับป้าเก๋เขากำลังจะกลับมาเนี่ยเดี๋ยวพ่อกลับมาแม่จะฟ้องพ่อให้หมดเลย
อืม
แม่ไม่ไหวกับหนูแล้ว
อ่า
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถ เข้ามาในบ้าน นี่ไงพ่อกลับมาแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก็เดินออกไปเดี๋ยวคอยดูนะแม่จะให้พ่อทำโทษหนูเปิดประตูพามไป
อืม
จอดรถว่างเปล่า
เฮ้ย เออ
ไอเปอร์ก็ สะอื้นอยู่นะแล้วก็พ่อไม่อยู่กับเราแล้วพ่อไม่อยู่กับเราแล้วไอโยก็จะกำลังจะเดินมาฟาดลูกอีกรอบหนึ่งสักพักหนึ่งโทรศัพท์สายเข้า เป็นเบอร์แฟนตัวเอง
ค่ะ
นี่ไงพ่อจะไม่อยู่ได้ไงเนี่ยพ่อโทรหาแม่อยู่เนี่ย
อืม
ฮัลโหลพี่คะ อยู่ไหนแล้วกลับมาไวๆเนี่ยหนูมีปัญหากับลูกมากทำไมลูกเป็นเด็กโกหกอย่างนี้หนูไม่ไหวแล้วนะพี่หนูฟาดลูกไป 2-3 ทีพี่มาจัดการหน่อยไม่งั้นหนูประสาทเสียแน่ๆ พูดพามพามเดี๋ยวก็บอกว่าพรั่งพรูว่าเนี่ยเก๋มันก็ไม่สบายมันก็เนี่ยเหมือนพูดไปสะอื้นไปร้องไห้ไปด้วยความโมโหโกรธตัวเองใดๆก็ตามแต่
อืม
เดินแบบว่าระบายหมด แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าผัวไม่ได้พูดอะไรพี่ฟังหนูอยู่หรือเปล่าที่พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่หนูได้ยินเสียงรถพี่เข้ามา
อืม
ปลายสายตอบมาว่า ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเป็นอะไรกับเจ้าของเบอร์ คุณเป็นใครคะเอาโทรศัพท์แฟนดิฉันมาทักนี่ได้ไง อ๋อคุณผู้หญิงเป็นภรรยาใช่ไหมครับ
อ่ะ
คุณผู้หญิงครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณแฟนคุณผู้หญิง ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่ครับผม
โอ้ยโหดว่ะ
เท่านั้นแหละบอกว่าไอโย นิ่งไปสักพักหนึ่ง พี่พูดอะไรแล้วบอกว่า มันเหมือนว่าคือเขาก็ย้ำว่าแฟนคุณผู้หญิงเสียชีวิตแล้วนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ให้มาโรงพยาบาลนี้นี้นี้ เท่านั้นแหละไอโยปล่อยโฮโทรศัพท์ตก คือสิ้นสติอ่ะ
ค่ะ
ร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไม่จริงไม่จริงไม่จริงคือกูฝันร้ายอยู่หรือเปล่าบ้าบ้าบ้าแต่จากไอ้เปอร์อ่ะที่บอกว่าร้องห่มร้องไห้ว่าสะอื้นอยู่อ่ะกลายเป็นคนต้องมาเดินปลอบแม่คือเดินไปแล้วก็คือจับแม่มานะเอาหัวแม่มาซุกไว้ที่อกอ่ะเดี๋ยวก็ลูบหัวแม่อย่าร้องนะแม่อย่าร้องนะแต่ตาไอ้เปอร์มองออกไปที่ประตูนะข้างหน้าบ้าน
ค่ะ
พ่ออยู่กับพี่แจ๊ดยืนคุยอยู่กับตาอยู่
โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยยก
ไอโยตกใจแล้วเงยหน้าขึ้นมาเปอร์พูดอะไรนะ พ่ออยู่กับพี่แจ๊ส ยืนอยู่ที่หน้าประตูคุยกับตาและยายอยู่ ไอโยช็อกยิ่งกว่าเพราะมันไม่เคยบอกเลยไม่เคยพูดกับลูกเลยแล้วลูกไม่มีทางรู้แน่นอนว่าตอนลูกเกิดมีฝาแฝดที่ชื่อแจ๊สอยู่
อุ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
เขาถึงตั้งชื่อว่าแจ๊สเปอร์ไง
โอ้
นั่นแหละ
อุ้ย
แล้วมันช็อกยิ่งกว่านั้นคือ
อุ้ย
ไอโยพูดอะไรไม่ออกช็อกค้างไอเปอร์ก็บอกว่าก็คือมองไปแค่หน้าบ้านอ่ะแล้วก็พูดอ่ะแล้วก็บอกว่าพ่อบอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ ประกันของพ่อสามารถเลี้ยงดูเราได้ตลอดชีวิต แม่ไม่ต้องห่วงนะ พ่อดีใจมากๆที่พ่อได้เจอแม่พ่อบอกว่าพ่อขอบคุณมากที่แม่เปิดโอกาสให้พ่อ มาชนแก้วกับแม่ ได้มีโอกาสได้มีวันเวลาดีๆกับแม่ได้รักแม่
อุ้ย
ได้สร้างครอบครัวกับแม่ไอโยร้องร้องแบบโอ้โหแทบเป็นแทบตายบอก เพราะเรื่องพวกนี้มันเกินที่เด็กจะรู้และมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันรู้เท่านั้นน่ะ
มันคือเรื่องวันแรกของพ่อกับแม่ได้เจอกันแล้วมีการชนแก้วซัมติงกัน
เออนั่นแหละ เพราะงั้นเนี่ยแหละมันก็หลังจากนั้นอ่ะก็ผ่านมาอีก3 ปีจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้เปอร์ก็ยังเป็นเด็กที่เห็นอะไรแปลกๆอยู่ ก็เลยได้โค้ชเป็นไอ้ข้าวโอ๊ตกับแอคชั่นเป็นโค้ช
อืม
พาไปปฏิบัติธรรมมั่งพาไปหาพระอาจารย์มั่งพาไปบวชเรียนมั่งเปอร์ก็จะนิ่งขึ้นค่อยๆแบบว่าเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตเหมือนเด็กปกติมากขึ้น